มาชมบ้านเดี่ยว1ชั้นในโซนระยองกันบ้างค่ะ เดินทางสะดวกอยู่ใกล้กับถนนสายสุขุมวิทแล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟมาบตาพุดค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านเดี่ยว1ชั้นหลังหัวมุม มีขนาดพื้นที่ 72.7 ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่รอบตัวบ้านที่กว้างมากๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านเดี่ยว1ชั้นในโซนระยองกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการบุญถาวร 4 นะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทำเลดีมากๆ เดินทางสะดวกอยู่ใกล้กับถนนสายสุขุมวิทแล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟมาบตาพุดค่ะ นอกจากนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย อาทิเช่นโกลบอลเฮ้าส์ระยอง แมคโครระยอง แล้วก็เซ็นทรัลพลาซาระยองค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะ แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าบ้านเลขที่ 18/76 แล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้นหลังหัวมุม มีขนาดพื้นที่ 72.7 ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่รอบตัวบ้านที่กว้างมากๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวได้อย่างหลากหลายเลย สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 2 คันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านขายตามสภาพค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ เมื่อเข้ามาบริเวณภายในตัวบ้านนะคะ จะเจอกับพื้นที่กว้างก่อนเลยค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนรับแขกหรือว่าจะทำเป็นโซนทานข้าวก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโซนครัวค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้จะมีโซนครัว 2 โซน มีโซนในบ้านนะคะ แล้วก็โซนด้านนอกตัวบ้านค่ะ ซึ่งทั้ง 2 โซนนี้นะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ซิงค์ล้างจานให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของโซนหลังบ้านนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถทำเป็นโซนซักล้างเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องนอนกันบ้างค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้นะคะมีขนาดกว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้ค่ะ และภายในห้องนะคะ ก็มีหน้าต่างที่คุณผู้ชมสามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศได้ และที่สำคัญนะคะ ภายในห้องนี้ยังมีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ครบครันใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องจะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดีเช่นเดียวกัน สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้ค่ะ แล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างเพื่อชมบรรยากาศรอบๆโครงการได้อีกด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้าน ใกล้ๆกับห้องนอนที่อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้างกำลังดีเช่นเดียวกันเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้ แล้วก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ห้องน้ำส่วนกลางของบ้านค่ะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบุญถาวร 4 โดยเริ่มต้นจากตลาดสตาร์ไนบาซ่าถนนสุขุมวิท ขับตรงไปบนถนนสุขุมวิทประมาณ 8.5 กิโลเมตร จากนั้นใช้ช่องทางขวาเพื่อกลับรถ ขับต่อไปบนถนนสุขุมวิทอีก 300 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิท 53 ขับตรงไปบนถนนสุขุมวิท 53 ประมาณ 1.3 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยว 1 ชั้นในโซนระยองนะคะ ที่โครงการบุญถาวร 4 ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้